อ่ะมาแล้วครับที่ดินเงินผ่อนสบายสบายครับจะซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งเก็บเงินไว้ในกระเป๋าผ่อนแบบสบายสบายกันดีกว่านี่วิวหุบเขาอย่างนี้เลยนี่ไปไปคุยกับ เจ้าของกันว่าเป็นยังไงบ้างเอ๊ะที่มันสวยขนาดนี้มันจะแพงไหมผมว่าอย่างเงี้ยวิวไร่อย่างเงี้ยไร่หนึ่งหลายสิบล้านแน่เลยไปคุยกันเลย โอ้หุบเขาล้อมรอบเลยอยู่กลางชุมชนนั่นนะครับอ่ารู้สึกว่าผมแอบส่องข้อมูลมาน้ำมีไฟมีนะเนี่ยที่ตรงเนี้ยใครได้ไปผมก็ว่าโอเคนะในความประหยัดและความคุ้มค่าซื้อแล้วรู้สึกว่าจะเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยไปลองไปสอบถามกันดูครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับบอยครับสวัสดีครับ
บ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อนนท์นะครับ
อ่าสวัสดีครับคุณนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะจอยค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณนนท์คุณจอยครับเอ๊ะคุณนนท์นี่เคยเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว
<laughs>
เป็นรอบที่สองแปลงที่สองโครงการที่เท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นเฟสแรกครับ
เฟสแรกแต่ผมไปรีวิวเฟสที่สองให้ก่อน
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะปิดโครงการแล้วมั้งครับ
ปิดเรียบร้อยแล้วครับ
กี่แปลงครับ
อ่าทั้งหมดแปดแปลงครับ
แปดแปลงคนซื้อนอนฝันหวานได้เลยว่าซื้อที่แล้วได้ที่ไม่มีการโกงแน่นอน
ครับผม
อ่าแล้วที่อย่างเงี้ยฮะผมเห็นวิวอย่างเงี้ยวิวภูเขาสวยๆอย่างเงี้ยเหมือนต่างประเทศอย่างเงี้ย พื้นที่เราได้ยืนอยู่เนี่ยครับพื้นที่เท่าไหร่ครับ
อ่าพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดอ่าแปลงนี้นะครับสองร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวาครับ
ก็เกือบสามงานเดี๋ยวค่อยบอกว่าอยู่ที่ไหนแต่ผมขอเดาราคาก่อนนะครับขอหมุนตัวรอบก่อนอันนี้เรามีรั้วให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีรั้วครับ
ไฟฟ้าล่ะครับ
พร้อมครับ
ประปาล่ะฮะ
ประปาพร้อมทุกอย่างเลยครับ
อ่าโฉนดนี่อีกกี่ปีซื้อแล้วถึงจะได้กลับบ้านนะครับ
โฉนดไม่เกินสิ้นเดือนนี้แน่นอนครับ
อ่าวันก็ไม่กี่วันนี้แล้วนะครับอาถามง่ายๆเลยแปลงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยเกือบสามร้อยตารางวาเนี่ย
ครับ
แปดล้านอะ
ผิดครับ
วิวอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ไม่ถึงเหรอฮะ
ไม่ถึงครับ
อ่ะประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
อ่าตรงนี้เราขายที่เจ็ดแสนห้าหมื่นอ่าแปลงนี้เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
เจ็ดสี่เก้าจำง่ายๆแล้วติดถนนลาดยางด้วยใช่ไหมครับ
ติดหมดเลยครับสำหรับยาง
อ่า อ่ะผมถามเข้าเรื่องเข้าราวก่อนที่จะให้อ่ารบกวนพาเดินชมเนี่ยเราอยู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรกันฮะ
อยู่ที่ตำบลเขาน้อยครับอำเภอท่าม่วง
ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
แล้วมันไกลจากกรุงเทพไหมครับเนี่ยแปลงเนี้ยครับ
อ่าประมาณสักร้อยกิโลต้นๆครับร้อยสิบกิโลประมาณเนี้ยครับ
สองชั่วโมงอะ
สองชั่วโมง
แล้วตรงเนี้ยเห็นได้ข่าวว่าแถวอะไรท่าม่วงเนี่ยมันจะมีมอเตอร์เวย์
ใช่ครับ
ไกลไหมครับจากตรงนี้
อ่าจากจากมอเตอร์เวย์ไปตรงนี้ก็ประมาณสักสิบห้ากิโลครับ
สิบห้ากิโลขับรถก็สิบนาทีก็ถึง
สิบห้ากิโล สิบนาทีครับ
ทีเนี้ยท่าม่วงเนี่ยผมก็มาบ่อยผมเคยผ่านวัดอะไรนะถ้าดังๆถ้ำถ้ำอะไรนะ
วัดถ้ำเสือครับ
วัดถ้ำเสือจากเนี่ย ถึงสามสิบกิโลไหมครับ
อ่า <laughs> อันนี้ไปแค่ห้ากิโลครับ
ห้ากิโลอย่าบอกนะครับว่าเราไปยืนที่ที่เราเนี่ยมองเห็นได้เลย
เห็นครับ
อยู่ตรงไหนถึงจะเห็นครับ
นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป่ามันบังเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นใช่ไหมครับ
ครับเห็นครับ
เอ้ามีเพื่อนบ้านด้วยเหรอครับ
มีครับเพื่อนบ้านครับเป็นข้าราชการครับ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าเข้าไปเนี่ยเพื่อนบ้านเยอะไปหมดเลย
ครับ
ถึงแม้จะมันจะเป็นขุนเขาเป็นหุบเขาอย่างนี้อากาศดีๆอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้เงียบเหงามีแต่เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเยอะครับ
อ่าแล้วแปลงที่เรายืนอยู่เนี่ยครับคุณนนท์ครับ มันถมแล้วหรือยังไงครับเนี่ยฮะ
ตรงนี้ถมไว้แล้วครับเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว
อ๋อห้าปีที่แล้ว
ครับ
แสดงว่ามันก็อยู่ตัวมันก็แน่นแล้ว
แน่นมากครับ
หมดเงินไปเยอะไหมครับแปลงนี้ฮะ
เกือบแสนครับตรงนี้เกือบแสน
ที่ถมเนี่ยนะ
ใช่ครับเกือบแสนเพราะเพราะว่าข้างข้างล่างเราเราเราใช้ดินปลูกบ้านแต่ข้างบนเนี่ยเราใช้ดินที่ว่าเป็นดินดำปลูกต้นไม้ได้ด้วย
แสดง อ่านอกจากปลูกบ้านแล้วปลูกต้นไม้ได้ด้วย
ครับ
ที่บอกเมื่อกี้เจ็ดสี่เก้าใช่ไหม
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่อ่าเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
ใครออกค่าโอนครับเนี่ย
ผมออกเองหมดเลยครับ
ออกให้ทุกอย่าง
ออกทุกอย่าง
นี่มองมาเนี่ยมันก็จะเป็นวิวอย่างนี้เลยนี่มีหุบเขามีเพื่อนบ้านด้วยตอนนี้เหลืออยู่กี่แปลงครับเนี่ยครับ
อ่าเหลืออยู่ สองแปลงครับ
สองแปลง
ครับ
หนึ่งในนั้นคือที่เรายืนอยู่
ใช่ครับ
อ่าแล้วเหลือแปลงไหนอีกรบกวนพาเดินชม
แล้วก็เหลือแปลแปลงแรกครับ
ไปดูกันว่าเป็นไงบ้างอ่า
ครับผม
ตรงนี้นี่เรามาปรับพื้นที่คือตอนแรกเราถมไปแล้วทีนี้เรามีการปรับพื้นที่นิดหน่อยเดี๋ยวปรับให้อีกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเดี๋ยวปรับให้อีกให้สวยงามเลย
อ่า อ่าโอเคเราไปดูกันนะฮะไปดูข้างนอกกัน
ครับ
อ๋อมันติดถนนยาวๆเลยแปลงนี้นี่ติดถนนลาดยางนี่ผมว่า สี่สิบห้าสิบ เมตรได้นะ
สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรครับประมาณนั้นครับสิบกว่าเมตร
อ่าอ่าโอเคครับไปรบกวนคุณนนท์พาเดินชมข้างหน้านิดนึงนะครับ
ครับ
แถวนี้นี่ท่าม่วงนี่น้ำไม่ท่วมเนาะ
ไม่ท่วมครับตรงนี้เขาน้อยไม่ท่วมครับ
หรือท่วมแล้วบอกไม่ท่วม
<laughs> ไม่ไม่ท่วมครับไม่ท่วมครับไม่มีท่วมไม่ท่วมครับ
ยังไงก็ไม่ท่วมเนาะอ่าสบายใจได้โอ้โหแทงน้ำมีประปาเรามีอยู่แล้วนะครับ
มีแล้วครับ
เพื่อนบ้านเยอะนะครับเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะฮะอ่าส่วนใหญ่เป็นคนพื้นที่หรือเป็นคนที่กรุงเทพมาอยู่ด้วยบ้างครับเนี่ยฮะ
ผสมกันเลยครับตอนนี้ครับ
ทั้งคนที่เป็นพื้นเพ
ครับ
แล้วก็บางคนเขาแบ่งขายก็จะมีคนกรุงเทพและปริมณฑลมาซื้อ
ครับผม
อ่าอ่ะไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันส่วนรายละเอียดการผ่อนกี่เดือนอะไรยังไงเดี๋ยวผมให้โทรมาคุยเนาะ
ครับได้ครับ
เดี๋ยวค่อยขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะไปทางไหนครับข้ามถนนไปเลยใช่ไหมฮะอ่าอันนี้จำละสี่แสนอ่าเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันอ่าไปดูแปลงที่เหลือกัน
อ่านี่ก็ได้ครับ ได้ครับ ครับ
แปลงนี้ฮะจะเรียกว่าแปลงที่เท่าไหร่ดีแปลงนี้หนึ่งหรือสามหรือยังไง
อ่าแปลงนี้คือแปลงที่สามครับ
แปลงที่สาม
ครับผม
ถ้าบางคนเขาบอกว่าฉันชอบเนี่ยโอ้โหนี่ถนนโค้งๆเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะบางคนชอบอย่างนี้ถ้าแปลงที่สามเนี่ยสมมุติว่าชอบเนี่ยวางมัดจำเยอะไหมครับ
ว่ามาจำแค่สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นบาทให้เวลาเดือนหนึ่ง
ให้เวลาเดือนหนึ่งครับ
สำหรับกรณีสดก็มาดูได้เลย
ครับ
อ่า บอกว่าแปลงที่สามแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนเขาไม่สะดวกเขาอยู่ไกลโอนจองได้ไหมครับ
อ่าอยากให้มาดูมากกว่าครับอยากให้มาดูก่อนครับ
ให้มาเหยียบพื้นที่ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแปลงที่สามนี่ก็จะโค้งๆหน่อยหนึ่ง
ครับ
เขานี่มีชื่อไหมครับ
มีครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเขาหัวแรดครับ
เขาหัวแรด
ครับ
เนี่ยนะฮะเพราะตรงนู้นเป็นเหมือนแรดเหรอ
ครับ ใช่อันนั้นเหมือนเป็นหน่อแรดที่เขาเรียกกันนะคนโบราณ
อ๋อ แล้วแล้วสีเหลืองๆอยู่บนภูเขานั่นอะไรอะครับ
นี่เป็นวัดถ้ำแก้วถ้ำทองครับ
วัดถ้ำแก้วถ้ำทองที่เคยได้ยินว่ามันมีหินอ่าอะไรนะ
ใช่ครับ เป็นถ้ำที่มีหินย้อย
อ่า
อ่าครับ
แล้วคนที่มาอยู่ที่นี่ไปเที่ยวได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เขาเขาเปิดให้เที่ยวใช่ไหม
เปิดให้เที่ยวครับ
อ่ะโอเคครับก็ได้แหล่งท่องเที่ยวได้รู้จักวัฒนธรรมของพื้นที่รู้จักสถานที่ไปในตัวเลย จากนี้ไปที่ท่าม่วงไกลไหมครับ
จากนี้ไปโรงพยาบาลท่าม่วงนะครับก็ประมาณสิบกิโลไม่ประมาณแล้วครับเป๊ะเลยสิบกิโล
สิบกิโล
ครับ
สิบกิโลก็ห้านาทีสิบนาทีก็ถึง
ประมาณนั้นครับ
อ่า ทั้งตลาดทั้งโรงพยาบาลทั้งศูนย์ราชการ สิบกิโลเลย
สิบกิโลครับอยู่ตรงนั้น
อ่า พอเห็นแล้วฮะผมเห็นเสาไฟละอ่าประปาเป็นประปาอะไรครับเนี่ยครับ
ประปาของหมู่บ้านครับ
หมู่บ้านใช่ไหมครับ
ประปาหมู่บ้าน
น้ำไหลตลอด
ไหลตลอดครับ
อ่า นี่แปลงนี้แปลงที่แปลงที่สองเหรอครับ
อันนี้เป็นแปลงที่สองครับ
ไปแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าโอเคเสียดายยังมีคนที่ไหนมาจองไปครับเนี่ยครับ
คนกรุงเทพครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวหนึ่งกับสามเดี๋ยวก็ไปเพราะเราเพิ่งเปิดโครงการมา
คนกรุงเทพ ใช่ครับ
อ่ะเหลือตรงไหนอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลงครับ
อ่าเหลือแปลงแรกครับ
โอ้แปลงแรกแปลงแรกนี่ค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมครับ
สี่เหลี่ยมครับ
แปล
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
แปลงที่หนึ่งนี่ทุกแปลงจะมีรั้วให้สามด้าน
ครับ
ยกเว้นทางที่เป็นอ่าข้างหน้า
ครับ
เฮ้ยรถอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนั้นเป็นถนนอ่าสาธารณะเป็นเส้นเมน
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอฮะ
ครับ
แสดงว่าเราเข้าเส้นเมนนี่มาสักประมาณไม่ถึงร้อยเมตร
ไม่ถึงครับ
เดินไปยังได้เลย
ได้ครับ
แสดงว่าบ้านที่มีหลังคาสีน้ำตาลเนี่ยนะครับประมาณนั้นอ่ะคือถนนที่ติดด้านเมนเลย
ใช่ครับ
เขาเรียกเส้นอะไรอะครับ
อ่าเป็นถนนของของของอบตนี่แหละครับ
อืม
ครับ
แล้วคุณนนท์ครับอย่างนี้ถ้าเกิดคนสนใจเนี่ยอยากจะรู้ว่าตรงนี้แปลงเราเนี่ยอยู่ใกล้กับวัดโรงเรียนอะไรยังไงบ้างครับเนี่ยฮะ
อ่าเอาสถานที่หลักๆนะครับอย่างเช่นวัดถ้ำเสือที่เราจะเห็นกันอยู่เนี่ยครับ
ครับ อ่า
ก็จะห่างออกไปห้ากิโลเมตร
แล้วใกล้กว่านั้นอีกมีไหมครับเผื่อคนอยากจะพิกัด
ห้ากิโลเมตรอ่ามาวัดถ้ำแก้วถ้ำทองเนี่ยครับ
เอาง่ายๆหรือใครงงเนาะให้จับเนี่ยหลังคาเหลืองๆนะครับ
ครับ
วัดอะไรข่อยเที่ยวนะครับ
วัดถ้ำแก้วถ้ำทองครับ
จับพิกัดเลย
ครับ
แล้วถ้าเกิดจะไปวัดถ้ำแก้วถ้ำทองต้องผ่านหน้าที่เราไหมครับ
อ่าถ้าเกิดมาจากทางทางปกตินะครับทางทางทางข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่ยังยังไม่ต้องเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งถึงจะเจอที่เรา
อ่าฮะ
เข้ามาอีกหน่อยเดียวสามกิโล
สามกิโล
ครับ
ก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในอีกที่อีกเหลืออีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงที่หนึ่งนี่กี่กี่ตารางวานะครับ
สามร้อยตารางวาครับ
สามร้อยตารางวาเมื่อกี้แปลงที่สามเนี่ยสองร้อยเท่าแปดสิบเท่าไหร่นะฮะ
แปดสิบเอ็ดตารางวา
อ่าอันนี้สามร้อยห่างกันแค่สิบเก้าตารางวา
ใช่ครับ
แปลงนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
แปลงนี้ขายที่เจ็ดหมื่นห้าเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
จะเจ็ดเจ็ดแสน จะลดราคาซะแล้ว อันเมื่อกี้แปลงและแปลงที่สามเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดแสน ใช่
อันนี้เจ็ดห้าเก้าห่างกันหมื่นหนึ่ง
ห้าเก้า ห่างกันหมื่นเดียวครับ
อ่าเอาง่ายๆทำไมมันห่างกว่า
เอ่อแปลงนี้เนื้อที่มันเยอะกว่าหน่อยหนึ่ง
อ๋อตามพื้นที่นะครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากเสาไฟหรือตรงรั้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนั่นเลยครับ
โอ้โหธงนี่ลมแรงมากเลยนะฮะไปถึงตรงนู้นเลยอ่าแล้วก็ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาและชุมชนอ่ะคุณนนท์รบกวนพาไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ในระหว่างที่เดินมาเดี๋ยวผมก็จะลืมอีกผมจะขอเบอร์นี่ฮะถ้าคนคนจะโทรมาสอบถามนี่โทรที่เบอร์อะไรครับเนี่ยฮะ
ครับ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม เจ็ดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดเจ็ดสอง ได้เลยค่ะ
ขออีกสักรอบสิครับ
ศูนย์เก้าสาม เจ็ดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดเจ็ดสอง ค่ะ
เนี่ยจะมาเนี่ยต้องมีกำหนดไหมมันต้องมาวันวันคู่วันขี้วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสหรือมาได้ทุกวัน
มาได้ทุกวันเลยครับ
เวลาไหนบ้างครับ
ได้ทุกเวลาเลยครับ
อ้าวถ้าเกิดคนบอกมาเที่ยงคืนละ <laughs> ก็ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
มาได้คือก็ <laughs> ก็ได้ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมาเที่ยงคืนแน่ก็คือง่ายๆขอล่วงหน้าสักหน่อยละกันนะครับแต่ถ้าจะโทรนี่รบกวนเป็นภาคกลางวันสะดวกกว่าเนาะ
ครับ สะดวกที่สุดครับ
อ่าช่วงช่วงกลางวันแล้วจะมายังไงจะมาวันพรุ่งนี้วันนี้ก็โทรนัดอันอ่าไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนิดหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้แปลงนี้นี่สวยนะเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ
ได้ครับ ครับ
ภูเขานี่ยังอยู่กับเราเลยภูเขาหัวแรดใช่ไหมครับ
ครับเขาหัวแรดครับ
อ่าเอ๊ะตรงนี้นี่รู้สึกนี่ใช่ไหมใช่วัดถ้ำเสือไหมครับ
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
ปลายนิ้วมือผมนู่นนยอดเจดีย์วัดถ้ำเสืออ่าเขาเรียกว่าแลนด์มาร์คอันโดดเด่นแล้วก็คนรู้จักของอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีของเราอ่าอันนี้ที่เรานี่ต่ำกว่าถนนนิดเดียวประมาณสักไม่ถึงฟุตโอ้โหตรงนี้สวยมากเนี่ยใครมาปลูกบ้านแปลงนี้นะครับโอ้คุ้มเลยห่างกันหมื่นเดียวไปเราไปข้างในกันนะครับระหว่างเดินไปนี่ผมก็จะทวนก่อนทำเป็นหลักฐานก่อนเวลาคนมาซื้อเขาจะได้ไม่ลืมแล้วคุณนนท์ก็จะได้ให้ตามนี้เลยหนึ่งเป็นโฉนดชุดแดง
คุดแดง
อย่าบอกนะถือว่าโฉนดอยู่ในมือแต่ไม่ต้องไม่ต้องเอาออกมาอ่าอ่าโฉนดตัวนี้เราทำเรื่องแบ่งแยก
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
อีกไม่เกินหนึ่งเดือนที่อย่างที่บอกก็ได้แต่อันนี้คือแปลงแม่
ครับ
อ่านั้นสบายใจได้บางคนเขาซื้อแล้วนอนฝันผวาไงว่าเอ๊ะจะได้โฉนดไหมนะครับรั้วได้สามด้านไฟฟ้ามีประปามีนะครับส่วนแปลงนู้นก็คือถมให้แล้วกี่กี่กี่คันนะประมาณรถนะฮะ
หกสิบคันครับ
เหยียบแสน
เหยียบแสนครับ
อ่าแล้วอะไรอีกโอนให้
โอนให้ฟรี
อ่าก็สบายสบายของแถมกันแบบจุกๆไปเลยอ่ะเดินไปข้างหลังก็อีกนิดนึงครับน้ำไม่ท่วมแน่นะถามแล้วถามแล้วถามอีกนะครับบางทีผมจะถามประโยคซ้ำๆเพื่อให้เป็นการตอกย้ำให้คนซื้อได้สบายใจนะครับอืมแถวนี้เขาทำอะไรปลูกปลูกต้นไม้กันเหรอฮะ
ครับ ไม่ท่วมครับ ก็จะมีอ่าข้าวโพด
ครับ
บ้าง อ้อยบ้างครับ
อืมอ้อยนี่เผาไหม
ครับ ไม่มันก็มันต้องมีบ้างแหละครับ ผมยอมรับนะ แต่มันก็จะน้อยเดี๋ยวนี้
อ่าแล้ว
ด้วยกฎหมายด้วย
แล้วมันจะมีปัญหากับคนที่มาอยู่เป็นคนเฒ่าคนแก่ระบบทางเดินหายใจไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เผานะที่ผมก็อยู่มาตรงนี้
คือเขาเกี่ยวเหรอสมัยใหม่
ใช่ครับสมัยใหม่ตามกฎหมาย
ครับเพื่อไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มีควันแล้วก็เอาไปให้กับสัตว์กินได้ด้วย
พีเอ็ม ใช่ครับ
อ่าแล้วข้างๆนี่ก็ทำอะไรกันครับ
อันนี้เป็นอ่าเป็นที่ของเจ้าของอีกที่หนึ่งแล้วก็เขาทำเป็นโคกหนองนาครับ
โคกหนองนาเอ้าแสดงว่าตรงนี้มาอยู่แล้วทำโคกหนองนาได้เลย
ครับ
อ่าเขาทำได้เราก็ทำได้แล้วปลูกสวนต้นมงต้นไม้ได้เลย
ข้างหลังก็โคกหนองนานะครับเพื่อนบ้านเรา
ข้างหลังนะฮะ เอ๊ะถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าขุดบ่อเก็บน้ำได้
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆที่ผมขับรถมาเนี่ยผมเห็นหลายแปลงเลยเขาขุดบ่อกันแสดงว่าเก็บน้ำได้สบายๆเนี่ยผมชอบแปลงเนี้ยตรงที่ว่ามองเข้าไปข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะเห็นภูเขาได้เลยคุณนนท์พอจำทิศทางได้ไหมว่าไหนทิศเหนือทิศใต้
เดี๋ยวนะทิศเดี๋ยวตะวันตกเดี๋ยวผมผมผมก็ไม่แน่ใจแต่ตรงนั้นอะที่ว่ามันจะน่าจะเป็นทิศตะวัน
ตะวันออก
ตะวันออกตรงนั้นนะครับ
ตะวันออกอยู่ตรงนู้น
ใช่ตะวันออก
อ่า ชิงเฉียงไปคือตะวันตก
ใช่ครับตะวันตกประมาณเนี้ยครับ
อ่าโอเคเอาคร่าวๆแค่นี้พอนะที่ผมยืนอยู่นะมองเห็นว่าถ้ำเสือได้สบายสบายไปเราเดินไปข้างหลังอีกสักนิดนึงครับไปชมบรรยากาศกันมันดีคนละแบบเนาะแปลงที่สามดีตรงที่ว่ามันเป็นติดถนนลาดยางยาวๆแล้วก็ถมแล้วนะครับแปลงนี้มันดีตรงที่ว่ามันเป็นลักษณะของ พื้นที่ที่ลักษณะกว้างๆอ่ะมันดีคนละแบบนะครับหันหน้าหันทิศหันทางคนละแบบ คุณนนท์มองแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณนนท์สมมติซื้อไปไปทำอะไรครับ
อ่าอันดับแรกเลยผมปลูกบ้านก่อนวิวขนาดนี้ถ้าฝนตกตอนที่ผมเห็นฝนตอนฝนตกนะหมอกนะโอ้โหสวยแจ่มเลยครับ
ปลูกบ้าน ที่นู่นนะบนภูเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วหน้าหนาวแล้วเป็นยังไงบ้าง
อากาศดีมากครับ
กางเต็นท์ได้ใช่ไหม
กางเต็นท์ได้ครับ
หมูกระทะซะหน่อยเนาะ
ครับ
อ่านั่งปาร์ตี้สังสรรค์เนาะสบายเลยอากาศมันดีแล้วอย่างเงี้ยฮะมาอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ต้อง
โจรมีไหม ถามตรงๆอย่างเงี้ย
อันถ้าโจรมีไหม ก็
ขโมย
ก็ต้อง save ตัวเองด้วยในระดับหนึ่งครับแต่ก็เขาก็ผู้ใหญ่บ้านเอยอะไรเอยเนาะมันก็เขาก็ดูแลอยู่อะครับ
เขตของเราตรงนี้มันเป็นเขตที่ไม่ใช่ว่าใครจะผ่านพลุกพล่านมันเหมือนกับเป็นอำเภอที่ว่าใครจะมาคือต้องมาเจาะจง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทางผ่านหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็เป็นคนในพื้นที่
ใช่ครับส่วนใหญ่
ปัญหาโจรขโมยมันมีทุกที่แหละครับถ้าเราเราประมาทใช่ไหม
ใช่ครับ
เราวางของไว้มารักษาเป็นตาล่อตาล่อใจมันก็หมดแต่อย่างเงี้ยถ้าเรารักษามันก็ไม่มีปัญหาแล้วคนในหมู่บ้านล่ะนิสัยเป็นไงบ้างพอสัมผัสมาครับ
ใช่ครับ ก็รู้จักหมดนะผมผมตรงเนี้ยก็รู้จักกันหมดก็ถ้าก็อัธยาศัยดีครับตรงนี้คุยได้หมดคุยได้หมด
คุยได้ อ่าเป็นคนผสมกันระหว่างในคนที่เป็นพื้นที่เอ่อเรียกว่าคนตั้งแต่อยู่ปู่ปู่ย่าตายายใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็คนเมืองจากที่อื่นมาอยู่
ครับ
อ่าก็เลยคุยกันง่าย
ก็จะเป็นชาวไร่ชาวอะไรซะ
อ่าครับผมแล้วดูแล้วมันไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับ
ส่วนใหญ่ ครับ
เข้าไปนี่ไปได้อีกไกลไหมครับเนี่ยครับ
อ่าไม่ไกลครับมันจะสุดได้ประมาณสักน่าจะไม่เกิน ครึ่งกิโลอะสี่ร้อยเมตรได้ครับตรงเนี้ย
เอาง่ายๆพูดเพื่ออย่างนี้เพื่อให้เกิดคนสบายใจแปลว่าถนนทางหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ใช่ทางผ่านหลัก
ใช่ครับ
เข้าเฉพาะที่เพราะฉะนั้นไม่มีคนพลุกพล่านใครแปลกหน้าแปลกตามาก็รู้อันนั้นมันก็เป็นการรักษาความปลอดภัยให้เรา
ใช่ ใช่ครับ
เลยไปสักไม่ถึงเท่าไหร่ก็ก็หมดหมู่บ้านแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ
หมู่บ้านจะอยู่ห้อมล้อมโอ้แต่ผมชอบตรงนี้จังเลยฮะที่เห็นวัดถ้ำเสือนี่เห็นเจดีย์
ใช่
อ่ามองไกลๆนะครับและเนี่ยฮะที่เห็น สีเหลืองๆนั่นเขาเอาไว้ทำอะไรครับ
อันนั้นเป็นเหมือนอ่าคล้ายๆศาลาของวัดถ้ำแก้วถ้ำทอง
เรียกว่าศาลาปฏิบัติธรรมได้เลย
ศาลาปฏิบัติธรรมถวายอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอยู่ตรงนู้นนะครับอ่ะโอเคทุกคนจะได้สบายใจได้อ่ะคุณนนท์มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดนึงไหม
ครับ ก็ขอฝากที่ดินผืนนี้ด้วยนะครับผืนสวยๆก็อยากให้มาเป็นเจ้าของกันมาอยู่เป็นด้วยกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นเพื่อนบ้านกัน
มาเป็นเพื่อนบ้านกัน กาญจนบุรีเดี๋ยวผมขอถามก่อนปิดท้ายนิดนึงเขาว่าเขื่อนมันจะแตกอ่ะมันจะจริงไหมครับ
ก็มีโอกาสแตกนะครับ <laughs> ผมพูดเล่น
มีไหม <laughs> มีไหม
ไม่ไม่แตกหรอกครับ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ครับข่าวนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่ออกมาสมัยสิบห้าปีที่แล้วแล้วนะ
ขวัญ เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเวลาแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะมีเขื่อนตรงเขื่อนแตกมันก็ไม่มีปัญหาแล้วถ้าสมมติเฉยๆถ้าเขื่อนจะแตกมันเป็นเขื่อนอะไรครับ
ครับ อ่าเป็นเขื่อนเขาเรียกว่าข้างบนเนี่ยเขาเรียกเขื่อนว่าอ่าตรงเนี้ยเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับตรงเนี้ยเขาไม่ใช่เรียกว่าลงกรณ์
อ่า เป็นเขื่อนหลักของประเทศ
เขื่อนศรีนครินทร์
ที่ข้างบนเนี่ยเป็นเขื่อนศรีนครินทร์เป็นเขื่อนหลักของประเทศ
อ่า
แล้วก็จะไล่ลงมาของเราเนี่ยออกไปนิดเดียวก็เป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์เป็นเขื่อนน้อยลงมา
อ๋อ ครับผมแต่ปัญหาคงไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วเขาว่าแถวเมืองกาญจน์แถวท่าม่วงเนี่ยมันร้อนมันแรงจริงไหม
ก็อย่างที่เห็นนะครับปลูกหญ้าปลูกอะไรเต็มไปหมด
เขียวกันอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ร้อนที่ไหนตอนนี้มันก็ร้อนที่นี่ฝนตกบ่อยไหมครับ
ใช่ ก็ถ้าหน้าฝนก็ปกติเลยครับ
ปีนี้ทิ้งช่วงไหม
มีทิ้งช่วงปีนี้ทั้งประเทศต้องทิ้งช่วงหมดอยู่แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติบางคนบอกเอ้ยฝนลงฝนแรงมันก็แรงทั่ว
ครับ
นะครับความร้อนมันก็ร้อนปกติแต่ทีนี้แถวนี้อากาศมันมีป่าไม้เยอะมันก็อาจจะร้อนชื้นบ้างอะเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากก็ขอให้ทั้งสองแปลงนะครับทั้งแปลงนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
เก้าพัน
กับแปลงนู้นใช่ไหมครับ
ครับ
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ทั้งสองแปลงมีเจ้าของที่มาจับจองโดยไวแล้วกันเนาะอ่ะโอเคเอาใจช่วยแล้วขอให้ขายได้ไวๆแล้วกันนะครับภายในหนึ่งวันสองวันเลยแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมได้มาจับจองโดยเร็วแล้วกันอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ